อ่าก็นี่นะครับผมก็จบสดกันเป็นที่เรียบร้อยกับ Toyota Camry สองจุดสอง จี เอ็กซ์ ไอ ของเราครับผม มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วโมเดลของเราสวยๆ ใส่ให้กันไปเลยครับผม Toyota Camry คันนี้มือเดียว ป้ายแดงไม่เคยจัดไฟแนนซ์นะครับผม อ่าก็พี่กรณ์ก็ลอง test ได้แค่หนึ่งรอบนะผมพี่กรณ์ก็ตัดสินใจซื้อเงินสดกับทางร้านเราเลย ใครที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดง รีบเลยนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ทันการกัน โอเค ก็เรียบร้อยกันแล้วครับผมพี่กรณ์ก็รับรถกลับบ้านไปเรียบร้อยกับสมุทรสงครามพี่กรณ์มาจากสมุทรสงคราม ก็นี่นะครับผมก็ Toyota Camry สองจุดสอง จี เอ็กซ์ แอล มือเดียวป้ายแดงลำดับที่หนึ่ง ไม่เคยจัดไฟแนนซ์ใครอยากได้รถดีๆ สวยๆ แบบนี้มาเลยครับ PP Auto Car ของเรา มีรถให้เลือกกันอีกหลายรุ่น ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับผม มา PP Auto Car ต้องได้รถสวย ขอบคุณครับ